สวัสดีครับพิชกรฟาร์มนะครับ วันนี้ผมจะเอาอาหาร ยี่สิบ โลนะครับ ไปส่งให้พี่ดาวนะพี่ที่รู้จักกันนะครับ ผมจะอัดคลิปการเดินทางระหว่างทาง แล้วก็อธิบายให้ทุกท่านได้ฟัง ด้วยนะครับว่า พี่เขาเลี้ยงวัวนะครับ พี่ดาวเนี่ยเขาเลี้ยงวัวอยู่ แล้วก็ สนใจอยากเลี้ยงตั๊กแตนนะครับ พี่เขาสั่งมุ้งสองคูณสามเมตรนะครับ ไปลองแล้วก็ไข่อีกห้าขีดนะครับ เมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ผม เอามุ้งกับไข่ไปส่งให้พี่เขาเรียบร้อยนะครับ ผมฟักไปให้เขาด้วยนะครับ ใส่ในกระบะไปห้าขีดนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนเข้าไปดูกันนะครับ ว่าตั๊กแตนเนี่ยผ่านไปอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ ที่เขาออกจากไข่มานะ ไปดูกันว่า ตั๊กแตนของพี่เขาสวยไหมนะ เพราะว่าพี่เขาส่งแต่เป็นภาพแต่เป็นภาพนิ่งมานะ ก็ผมก็ได้เห็นอยู่ แต่ว่า ดูไม่ค่อยชัดนะ ก็พี่เขาเลี้ยงวัวอยู่แล้วนะครับ ในสวนเขามีหญ้าเยอะนะครับ อันนี้เป็นการทดลองเลี้ยงเป็นคอกเล็กนะครับ เพื่อจะเอาไข่จากคอกเล็กเนี่ยไปต่อยอดทำคอกใหญ่ได้นะครับ เป็นการประหยัดงบประมาณในการที่จะใช้ในการเริ่มต้นในการเลี้ยงตั๊กแตนได้ดีนะครับสำหรับใครจะทำคอกใหญ่ก็ เริ่มจากเป็นคอกเล็กก่อนก็ได้นะครับหนึ่งรอบแล้วก็ นำไข่ที่ได้จากคอกเล็กนะครับ มันก็จะขยายได้หลายเท่านะครับ ก็ไปใส่ในคอกใหญ่อีกคอกหนึ่ง จากนั้นเราจะสามารถขยายคอกใหญ่ได้ เป็น step ต่อไปนะครับ เรื่อยๆนะ โดยที่เราจะไม่มีค่าใช้จ่ายเรื่อง ที่จำเป็นจะต้องมาซื้อไข่อีกนะครับ ก็ซื้อรอบเดียวจบนะครับ ขยายใช้ของในตัวของเราที่เราซื้อมานะขยายต่อได้นะ โซนนี้เป็นโซนที่น้ำท่วมหนักแม่สายนะครับ นี่นะครับ สภาพถนนก็ยัง มีเห็นร่องรอยอยู่นะ ตรงนี้เข้าไปในซอยพี่ในในบ้านพี่เขาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาทุกคนเข้าไปดูนะครับ ว่าตั๊กแตนพี่เขาจะสวยไหมสมบูรณ์ไหมนะ เป็นมือใหม่หัดเลี้ยงเหมือนกันครับ ถ้าใครอยากจะเลี้ยงก็ดูคลิปนี้ก็จะมีประโยชน์นะครับสำหรับการเลี้ยงนะ
ใช่มันออก
ตรงนี้เป็นคอกของพี่ดาวนะครับ มาถึงแว็บแรกก็คือเอ่อพี่เขามุงผ้ามิดชิดไปหน่อยนะครับ คงจะกลัวแดดที่ร้อนจัดนะครับ ก็เข้าไปส่องดูในกรงโอ้ตั๊กแตนพี่ดาวเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในใกล้ๆกัน
ไม่สายเนาะ นี่มุ้งของพี่ดาวนะครับ พี่ดาวได้โครงอันนี้พี่ดาวโครงอันนี้เป็นเอโครงองุ่นกะโครงทำองุ่นกะ
คงองุ่นเก่า
เนี่ยครับ ของพี่ดาวเป็นโครงองุ่นพี่ดาวเขาปลูกองุ่นเนี่ยพี่ดาวเขาก็มุงผ้า อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ เอามุ้งนี้เข้ามากางได้เลยเนาะ มุ้งไซส์นี้ขนาดสองคูณสามเมตรนะครับ เนี่ยวันนี้ผมมาเยี่ยมพี่ดาวแล้วก็เอา เอาอาหารมาให้นะครับ เพราะว่าตั๊กแตนพี่ดาว โตเร็วนะครับ ประมาณห้าหกวันนะตั๊กแตนพี่ดาว นี่ให้ดูตั๊กแตนพี่ดาว ตัวอ้วนมาก นี่นะครับ อันนี้เป็นมุ้งขนาดสองคูณสามเมตรนะ สูงเมตรห้าสิบ แบบนี้สบายนะครับ ก็ถ้าเรามีโครงสร้างนะ ก็มุงโครงสร้างแยกกับตัวมุ้งมาเลยนะครับ เราไม่ต้องไปกังวลเรื่องรอยต่อมุ้งนะ อันนี้นะครับ เรามาดูกระบะไข่ของพี่ดาวนะ กระบะไข่พี่ดาวนี่ออกดีมากนะ ตั๊กแตนนะครับ ออกเกลี้ยงเลย ดูจากไข่ตรงนี้นะครับ ออกเกลี้ยงเลยนะ นี่ตรงนี้เดี๋ยวผมจะวาง เดี๋ยวผมจะวางอาหารเป็นแนวให้พี่ดาวนะ วางจัดตำแหน่งวางอาหาร เดี๋ยวก็เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นด้านในคอกของพี่ดาวนะครับ ข้างในมุ้งตัวนี้ข้างล่างมันจะเป็น มันจะเป็นผ้าตัวนี้นะครับ เป็นผ้ายางเลยนะครับ ยกขอบขึ้นมาสามสิบเซนนะครับ สูงจากข้างบนลงมาเมตรห้าสิบนะครับ แบบนี้ก็ดีนะครับ มันกันความชื้นนะ เดี๋ยวผมจะเอาอาหารวางนะ เดี๋ยวผมขอทำความสะอาดตรงนี้หน่อยนึง นะครับ อันนี้คอกสองคูณสามนะครับ กว้างนะครับ เข้ามาทำงานได้เลยนะ ตรงนี้เนาะ วางกับพื้น วางกับพื้นดินไปไปได้เลยนะครับ ถ้าคอกแบบนี้นะ นี่เจ้าของ <laughs> มาเดี๋ยวผมเอา เอาผ้านี้เช็ดหน่อย นี่นะครับ แล้วก็จะเช็ดทำความสะอาดพื้นก่อนนะ เดี๋ยวผมจะวางอาหารเข้าไปตรงนี้แล้ว อืม ผมอยาก วางอาหารแนวนี้ เขาจะได้กิน นี่นะครับ เราจะวางแนวอาหารตามนี้เลยนะครับ เขาจะได้แบบ กินทั่วๆนะ มันก็ใช้ไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวดูเขาว่า ถ้าเขากิน ถ้าเขากินหมดเราค่อยเติมก็ได้นะ ให้ไปแค่นี้แหละครับ นี่ นี่นะ เรียบร้อยนะครับ ข้อขนาดสองคูณสาม
สวัสดีค่ะเสร็จแล้ว
สิ่งที่ผมต้องการนำเสนอวันนี้นะครับ ผมอยากพาทุกคนมาดูนะครับ คอกตั๊กแตนที่ทำง่ายๆนะครับ มีโครงสร้างอะไรเราก็ใช้อันนั้นนะครับ มุงผ้าพลาสติกด้านบนนะครับ ซื้อเป็นมุ้งแบบนี้นะครับ จะง่ายนะครับสำหรับ คนที่ อยากจะทำเป็นอาชีพเสริม นะครับ หรือว่าจะเริ่ม เริ่มต้นฝึกที่จะทำความเข้าใจในการเลี้ยงนะครับ หวังว่าทุกคนจะได้แนวทางในการเริ่มต้นในการเลี้ยงตั๊กแตนนะครับ ที่ไม่ต้องยุ่งยากมาก ขอบคุณที่ติดตามจนจบนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ